ค่อยๆนะครับ มา ขึ้นหลังผม ได้แล้ว
อย่าบอกฉันว่าให้ไป
ผมอยากพาเพียงขวัญเข้าวัง มาพบหม่อมย่าครับ
พี่ชายพีจะไม่มีโอกาสได้บอกหม่อมย่า จะไม่มีทางได้บอกความจริงกับนางเพียงขวัญ
ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร